รอบดึกจ้า เห็นบ่ สุกแล้ว มาเด้อ อุ้ย หอมห่วยเลยจ้ะ หอมห่วยห่วยเลย อยากกินนำก็มาจ้า มามา สวัสดีจ้า หมกปลาซิวเนาะ ปลาซิวแช่น้ำเข้ามาอยู่ เอ่อ อันนี้เป็นตะไคร้เนาะ ตะไคร้ที่สิมาตำใส่หมก หมกปลาซิวหมกหม้อเนาะจ้ะ หม้อเตรียมไว้แล้วเนาะ แต่แบบว่าสิเฮ็ดแบบว่ามีผักหยังก็ใส่ มีบักเขือก็ใส่บักเขือนำ ต้นหอมนี่ก็ ต้นหอมนี่ของเจ้าของอยู่ในสวนจ้ะ ไปตัดมาเดี๋ยวนี้ ห้าทุ่ม <laughs> ผักชีจีนจ้ะ เอ้ย ผักชีลาว ผักชีลาว ชีลาวนะจ๊ะ ซื้อมานะจ๊ะ เดี๋ยวก็สิมาล้างต้นหอมก่อน พอไปตัดมาเดี๋ยวนี้เนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดง่ายๆจ้ะ มักผักหยังก็ใส่ลงไปจ้ะ เอบ่ยากบ่ยากกินได้หมด แต่อย่าลืมน้ำปลาแดกเด้อจ้ะ ปลาแดกแซ่บๆ นี่จ้า กระเทียม พริกแห้ง ตะไคร้ หอม หอมแดงบ่มี เอใส่หอมตัวนั้นไปเนาะจ้ะ หอม เอ่อ หอม หอมใหญ่แต่ว่าเป็นเนื้อสีแดง แล้วเดี๋ยวเอารวมทั้งหมดนี่มาโขลกนำกันก่อนนะจ๊ะ โขลกใส่ครกนะจ๊ะ หอมแดง ใส่ไปเลยจ้า ใส่รวมกันไปเลย แล้วก็โขลกให้ละเอียด หยาบๆดอกจ้า เอ๊ะก็จะมากหยาบๆ นั่น ต่อไปก็จะทำการโขลกนะจ๊ะ นี่แหละจ้า ประมาณนี้เลย เอเอาแค่นี้ หยาบๆนะจ๊ะ หยาบๆพอ นี่จ้ะ ใส่หม้อแล้วก็สิอยู่ประมาณนี้เนาะจ้ะ เดี๋ยวจะเอาปลา เอาปลาซิว เอาปลาซิวลงเนาะจ้ะเนาะ ลงใส่หม้อ หม้อที่เราเตรียมไว้นี่ ก็ใส่รสดีไปหน่อยนึง หน่อยนึงนะจ๊ะ นิดเดียว ปลายช้อน ปุ๋ยจ้ะ น้ำปลา น้ำปลาร้า ใส่ตู้เย็นขึ้น คนเครื่อง อันนี้คนเครื่องนะจ๊ะ นี่ เครื่องปรุงที่ใส่ไปเมื่อกี้นี่เนาะ กับเอ่ออันที่เราตำไว้พอดีเอ็มย่างตะไคร้หน่อยหนึ่งเลยทิ้งลงเลย เพราะว่าบ่แยกได้อยู่จ้ะ แยกกินเป็นอยู่ เดี๋ยวก็รอรอเอ่อหั่นผักแป๊บหนึ่งจ้ะ นี่ครับ หมกหม้อ หมกปลาซิวนะจ๊ะ นี่ล่ะผัก ใส่ผักหลายๆจ้ะ เอก็มีผักชีลาว มีต้นหอม เอ่อ เอสิมักบักเขือเอก็ใส่บักเขือนำเนาะจ้ะเนาะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยจ้ะ แล้วก็เดี๋ยวไปตั้งไฟ กะบ่โดนดอกจ้ะ แต่ว่าเราก็จอบเบิ่งเอานะ ใช้ไฟปานกลางเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ค่อยๆใส่ไฟอ่อนทีหลังเนาะ ให้เดือดเดือดแล้วก็ใส่ไฟอ่อนทีหลังเนาะ เมื่อกี้เอก็แอบเติมน้ำไปอีกน้อยนึง เพราะว่าเห็นน้ำขลุกขลิกเกินไปเนาะ น้ำมันน้อยโพด เดี๋ยวมาเบิ่งกันเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวรอสักบ่ถึงสิบห้านาทีก็ได้กินแล้วจ้ะ กำลังเดือด เห็นบ่ กำลังเดือดออกๆเลย ใกล้แล้วใกล้แล้วจ้า ว่าสิบ่เฮ็ดคลิปแล้วเด้ <laughs> อดบ่ได้เนาะจ้ะเนาะ มือมันลั่น มือมันลั่นจ้ะ เบิ่งแหน่ตาสะออน กินนำกันเด้อพี่น้อง อีกสิบห้านาทีเที่ยงคืนจ้ะ ใกล้สุกแล้ว <laughs> วัยรุ่นใจร้อน วัยรุ่นใจร้อนนะจ๊ะ เดี๋ยวรออีกหน่อยหนึ่ง สุกแล้วจ้า วันนี้ก็สิดับไฟเนาะ ดับไฟแล้วก็พร้อมเสิร์ฟเลยจ้า โอ้ย มามามา กินข้าวรอบดึกจ้ะ <laughs> สิกินแต่ค่ำนี่ล่ะ พอบ่บาปเนาะจ้ะ เฮ็ดแล้วแล้ว เฮ็ดใหม่ๆเลย นึ่งข้าวเหนียวร้อนๆเลยจ้ะ รอบดึกจ้า เห็นบ่ สุกแล้ว มาเด้อ โอ้ย หอมห่วยเลยจ้ะ หอมห่วยๆเลย อยากกินนำก็มาจ้า มามา นี่จ้า มา ข้าวเหนียวฮ้อนๆ กินจักหน่อยนี่ล่ะจ้า กินซิมเบิ่งซื่อๆเนาะ นี่ข้าวเหนียวฮ้อนๆเลยจ้า นิ่มดีดี มามามา ลุยเลยจ้าบัดตาที่นี่ อืมเอาช้อนมาซดฮ้อนอยู่เนาะ รอแป๊บหนึ่ง ขมอำลำจักหน่อยละจ้าเพราะว่าขี้บ่ได้เอาออก อุจจาระปลาบ่ได้เอาออกนะจ้ะ อืมนะ แนวข่อยมักบักเขือ ตัวมันฮ้อนอยู่รอ <laughs> ให้มัน อันนี้จักหน่อยกัน มามากินนำกัน เที่ยงคืนพอดีจ้ะ อารมณ์แบบอยากกินอ่ะ อยากกินตอนไหนก็ต้องได้กินอ่ะ เฮ็ดเองกินเองจ้ะ แซ่บเองนะจ้ะเนาะ แซ่บพอดีจ้ะ เอสเอ็นเพิ่มมาปลาร้าใส่ปลาร้าแม่มะเหมี่ยวไปก็เลยเพิ่มปลาร้านางฟ้าอีกน้อยหนึ่ง โอ้ยแซ่บ พี่น้อง พี่น้องแมว แซ่บบ่มีคำบรรยายจ้า มาเด้อมาเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้เป๋นำแหน่เด้อจ้า ขอบคุณจ้า